ยังแค้นพระไทย ที่สุรนรงค์กล่าวหาว่าเสด็จแม่คิดคบชู้
พงษ์ ทำแต่หน้าบึ้งหน้าตึงยิ้มแย้มบ้างสิเพคะ
จะให้ยิ้มแย้มได้ยังไงล่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เสด็จพ่อทำขนาดนี้ให้ยิ้มแย้มไปอย่างนั้นเหรอ
โธ่ ใจเย็นๆอะไรแต่ปัญหามันมีทางแก้
ไม่ได้หรอกและตอนนี้เนี่ยเรื่องเสด็จแม่ก็บานปลายขึ้นมาแล้วและไหนจะพระคู่มั่นเราอีกนะ
ทำไมโอ้ยเรื่องพระคุมารน่ะใจเย็นๆเพคะไม่ต้องกลัว
เราเนี่ยเกลียดนักผู้หญิง เพราะน้ำตาเมียน้อยเนี่ย
เป็นเวลาเดียวกันที่พระคู่มั่นของอธิราชราชาให้นาม
ทำให้พ่อต้องเป็นอย่างนี้
ใจเย็นๆสิเพคะ
ว่าสุมายาหมายตัวขึ้นเฝ้า เธอสัมผัสกับดาวยั่วฝ่ายหญิงครับนวลจันทร์สุวรรณา
ออกตึกไปนึกเลยค่ะ ฮัลโหล
นั่นไงไม่ทันขาดคำมา
เจ้าพี่เพคะ
ไม่ทันขาดคำเลยอ่ะ
ตายยากจริงๆ
เสียงแหบเจ็บคอ แม่ขอส่งคนที่หาหมอ เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะบอกฉันสุมายาอยู่ไหมเพคะเจ้าพี่ที่ราช
ไปบอกสุมายา
บอกว่าไงดีเพคะ
ไปบอกว่าเราไม่อยู่ไป
บอกว่าพระองค์ไม่อยู่ใช่ไหมเพคะได้เลยเพคะ
ไปกัน
อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทหารเราใช้ได้แม่
นัดหมายตั้งนานไม่มาตกมาแต่งไอเราก็มัวแต่
สู้
รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ
สู้ สู้
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
สู้
ไหนก็ไม่รู้
สู้ สู้ ว้าว องค์หญิง
นี่อย่าบอกนะ
อะไร ว่าไงเพคะ
อย่าบอกนะว่าเจ้าพี่
อะไรเพคะ
เจ้าพี่
อย่าคิดอย่างนั้นอย่าอย่า
ไม่
อย่า
เจ้าพี่
อย่าคิดอย่างนั้นอย่าคิดอย่างนั้น
เจ้าพี่ไม่มีทางเลือกเลยใช่ไหมพี่คะ โอ้ my god
นี่ ฉันมีดี
ฮะ
ฉันมีดีเขาเลยเลือก
เลือก
นี่องค์หญิงเพคะ วันนี้องค์หญิงมาหาใคร
นี่หล่อน
เพคะ
ยังจะมาถามฉันเหรอฉันสุมายาเป็นคู่มั่นของเจ้าพี่ที่ราชา
ทำไมเพคะ
เอ้าฉันมาวันนี้ก็น่าจะรู้อยู่
มาหาใคร
นี่วันนี้บอกอะไรให้
ทำไมเพคะ
ตอแหลจังเลยเสียงเนี่ยหมั่นไส้ว่ะ
เป็นธรรมชาติ
เอาเสียงจริงๆดิ
เป็นธรรมชาติ
ว่าแล้ว
โอ้หญิงนี่
นี่
เพคะ มาหาองค์อธิราชราชาใช่ไหมเพคะ
ใช่
องค์อธิราชราชาไม่อยู่
อะไรนะ
องค์อธิราชราชาไม่อยู่
อะไรนะ
องค์อธิราชราชาไม่อยู่
อะไรนะ
เขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่
หยุดความตอแหลไว้2 นาทีนะ
เขาไม่อยู่เพคะ
นี่
เพคะ
ฉันจะบอกอะไรให้
ว่า
ฉันตั้งท่าไหน ไปบอกกับเจ้าพี่ที่ราช
ว่า ทำตามหมดเลยใช่ไหมคะ
บอก ทำตามฉันด้วยนะเวลาฉันทำนี่ต้องทำตามแล้วเธอต้องทำอย่างที่ฉันทำแล้วก็ไปกราบทูลเจ้าพี่
ดู ต้องทำด้วย อ๋อได้ไหมคะ
ตั้งท่าก่อน
ตั้งท่าโอ้ตายแล้ว
พอดีกระโปรงอะไรนั่งเนี่ย ทำหน้าเชิดนิดนึง
เชิดเชิด
แล้วเราก็บอกว่า ไปบอกเจ้าพี่ชื่ออะไรนะ
อธิราชราชานี่เขาเล่าเรื่องแล้วไม่ฟัง นี่ตบเลย
แม่เล่าเรื่องตั้งแต่กูยังไม่ผัดหน้าจนตีกี่ทุ่มแล้วแล้วกูจะลืมได้ไหมเนี่ย
อธิราชราชา
ไปบอกที่ราชราชา
โอ้โห
ว่าสุมายามาขอเข้าเฝ้า
อย่างเงี้ยเหรอ จะทำได้ไหมเนี่ย
ไหนลองสิ
มาบอก ได้ไหมได้ไหมคะ
โอ๊ย
ได้ไหม
เก่งมาก
มา
อ่ะ ไปบอกที่ราชราชาว่าสุมายามาขอเข้าเฝ้า
มาบอกที่ราชราชา มาบอกที่ราชราชา มาบอก
เฮ้ย
อะไรไหมคะ
อะไรของมึงเนี่ย
ฟังให้จบ
อะไร
มาบอกที่ราชราชาและสุมายาเราจะขอเข้าเฝ้า
ไปบอก
เน็ก
ฮะ
เล่นลิเกเป็นหรือเปล่า
เอาทำไม
สุมายาเขาก็ทำนัตตี้ก็ทำด้วยตั้งท่า ใช่ไหมล่ะ
นี่นักเป็นเจ้านะ
เจ้าก็เจ้าเหอะเจ้าต้องทำได้เป็นลิเกต้องทำได้ทุกอย่างนะ ทำได้ไหม
นี่กลัวมึงมาฆ่ากูหรือเปล่าเนี่ยนัตตี้
ทำได้ไหม
ไหนลองดู
มาบอกที่ราชราชาว่าสุมายาจะขอเข้าเฝ้า อ้าว ตั้งท่าตั้งท่า ตั้งท่า
ไปบอก
มันก็ทำได้หรือตามฉันได้นะแม่
ไปบอกกับสุมายาอธิราชราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
มาบอกแม่สุมายาที่ราชราชาเราไม่ให้เข้าเฝ้า
ไปบอกที่ราชราชาว่าสุมายามาขอเข้าเฝ้า
มาบอกที่ราชราชาว่าสุมายาเราจะขอเข้าเฝ้า
ไปบอกกับสุมายาอธิราชราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
มาบอกพระสุมายาที่ เราขอเข้าเฝ้า
ไปบอกที่ราชราชาว่าสุมายามาขอเข้าเฝ้า
มาบอกที่ราชราชาพระสุมายาไม่ให้เข้าเฝ้า
ไปบอกกับสุมายาอธิราชราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
มาบอกพระสุมายาที่เป็นราชากำลังชักว่าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่อะไรวะแพ้ว
ตายแล้ว
จริงเหรอ เดี๋ยวนี้เจ้าพี่ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เปล่าขึ้นไปด่านฟ้าชักว่าวจุฬา
เจ้ารา
โอ้
นี่ให้ฉันขึ้นเฝ้าเจ้าพี่หน่อยเนาะ
จะขึ้นเฝ้าเหรอ เขาบอกไม่ให้ขึ้นเฝ้านะ ไม่งั้นนะไม่งั้นหนมโดนแน่เลยอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
หนมโดนตีแน่เลย
เจ้าพี่
โอ้ว่าแล้ว
เจ้าพี่ไปคะ เจ้าพี่
สุมายา สุมายา
อย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะมาก
เอ้ย
นี่
ฮะ
ทำไมอิจฉาสิ
อิจฉาสิ
ให้มันเรียบร้อยหน่อยสุมายา
เจ้าพี่
อะไรเนี่ยอะไรของเธอ อะไร
นะครับ อาการกำเริบและฮิสทีเรียออกแล้ว
เจ้าพี่
เห็นเด็กไม่ได้
จะสิ้นปีแล้วไหมคะมันจะเข้าปีใหม่แล้วผมจะ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเป็นอะไรคะผู้หญิง สงสัยไม่โดนมันทันเก๋มาก ผู้หญิงเป็นการขโมยเหรอพี่คะ
ขโมยแม่มึงไป
นี่สุมายา
ผู้หญิงเป็นอะไรเหรอพี่คะ
ไม่รู้จักกับโลกอยากกินผู้ชายมึงยังอยากแดกผู้ชายนะ
มายา
อ๋อ ลูกอยากกินผู้ชายตายแล้วอีนี่น่ากลัวมาก
เจ้ามาทำไมเนี่ยฮะเข้ามาเนี่ยฮะ
เจ้าพี่อ่ะรู้ไหมเจ้าแหละเจ้าพี่เข้มแข็งหรือหน้าเข้มอ่ะเจ้าพี่ไม่หล่อเลยไหมคะยิ้มนิดนึง
ไม่
นิดนึง
นี่สุมายามีอะไรก็รีบพูดมาพี่เนี่ยไม่ได้อารมณ์ดีทั้งวันนะ
ใช่สิไปหม่อมฉันหน้าเปรี้ยวหน้าบูดหม่อมฉันมาวันนี้เพื่อต้องการกลับ มาทูลขอการแต่งงานเพคะ
นี่สุมายาพี่ถามเจ้าจริงเหรอ
อย่าบอกนะ นับตั้งแต่นี่เข้ามาอยู่ในตำหนักด้วยเจ้าพี่ไม่เคยเหลียวแลผมฉันเลยไม่เคยเข้าไปหาผมฉันในตำหนักทำไมพี่คะอีนี่ไม่ดีตรงไหนฮะตรงไหนมันเด่นตรงไหนมันชอบบอกผมฉันมาผมฉันทำได้ทุกอย่างมึงเอาตรงไหนมาเคลมเจ้าพี่เจ้าพี่ถึงลงไหนมึงบอกกูมาเลย
ไม่
หายใจทางไหนเนี่ย
นี่สุมายา
ผมฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยไหมคะ
อันนี้คือนางสนมของพี่ส่วนตัวพระนางสนมคู่ใจของพี่พี่เนี่ยไม่คิดอะไรกับเขาเลย
ใช่ ใช่แต่ฉันคิดนะ
นี่มึงคิดเหรอเนี่ย
คิดสิ
โอ้ยมึงนี่กูน่าไล่ออก นี่สุมายา
ขอเดชะทรงได้โปรดอาญาโทษพระองค์กล่าวบัดนี้กองทัพหงสาวดียกมาพระเจ้าค่ะ
หงสาวดียกกองทัพมาอย่างนั้นเหรอ
เจ้าพี่
สุมายา
เมื่อไหร่จะได้แต่งไหมคะ
น้องคงรู้ใช่ไหมเรื่องการแต่งงานเนี่ยค่อยพักไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เสร็จศึกกับหงสาวดีพี่จะกลับมาคุยเรื่องแต่งงานเนาะ
จริงๆนะพี่คะเจ้าพี่
จริง
เร็ว
นางสนม
สุมายาเลย
เพคะ
พาไปพักผ่อนเราจะไปออกศึกออกสงคราม
ไปเพคะไปเพคะเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องสงครามเรื่องแต่งงาน